เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา งานวิจัยวิทยานิพนธ์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของพระเกียรติศักดิ์ กิตติปัญโญ นักวิจัย สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย สำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ซึ่งได้รับการทาบทามจากพระธรรมาจารย์ศาสตราจารย์ ดร.เชิงไข่ นักวิชาการด้านพุทธปรัชญาของมหาวิทยาลัยชิงหวากรุงปักกิ่ง และกองบรรณาธิการวารสารวิชาการ ได้ลงตีพิมพ์ในวารสารฝ่าอิ้นหรือ The Voice of Dhamma ซึ่งเป็นวารสารวิชาการของพุทธสมาคมแห่งประเทศจีน สำหรับพุทธสมาคมแห่งประเทศจีนจัดเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการบริหารกิจการทางพระพุทธศาสนา ทั่วสังฆมณฑลในประเทศจีน และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลจีน ส่วนเนื้อหาที่ลงตีพิมพ์จะเกี่ยวกับเทคนิคการปฏิบัติสมาธิ และประสบการณ์ภายในสมาธิที่กล่าวถึงการรวมจิตไว้กลางกาย เมื่อจิตหยุดนิ่งถูกส่วนจะเกิดภาพองค์พระผุดซ้อนขึ้นมาในสมาธิ ซึ่งบันทึกอยู่ในคัมภีร์ฟอสัวกวนจิง อายุพันกว่าปีจากตุนหวงประเทศจีน สำหรับวิทยานิพนธ์ฉบับนี้ได้รับคำชื่นชมจากอาจารย์ที่ปรึกษา และคณาจารย์ผู้ตรวจสอบทั้งภายในและนอกมหาวิทยาลัย รวมถึงได้รางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่น คนแรกในรอบ 7 ปี ของภาควิชาจีนวิทยา ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาคือ ศาสตราจารย์อิมเร กลัมบอส กล่าวว่า การได้คะแนนวิทยานิพนธ์ดีเด่น เป็นสิ่งที่หาได้ยากในมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ค่ะ